ผมยังยืนยันว่า คนฟังเพลง มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ธุรกิจเพลงแย่ลงเรื่อยๆ วันนี้ อาร์ เอส จดทะเบียนใน ในอยู่ในหมวดของ commerce แล้วนะฮะ เราไม่ได้อยู่ ใน sector ของ media แล้ว แต่คนส่วนใหญ่ยัง perceive เราเป็นค่ายเพลงค่ายเพลง ซึ่งซึ่งเราทำอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ภาพใหญ่ของเราไง รายได้ของเพลงก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก รายได้ของการส่วนแบ่งกับพวกออนไลน์ สตรีมมิ่งพวกนี้ครับ คือไม่มีไม่มีการขายสินค้ามาเป็นสิบสิบปีแล้ว เพลงเราไม่มีการขาย physical product เราเวลาเรามองอะไรเราไม่ได้มองจากว่า เราถนัดอะไร เราอยากทำอะไร อันนั้นเราทิ้งไว้ก่อน เรามองว่าอะไรน่าทำก่อน อะไรน่าทำอะไรน่าสนใจ แล้วค่อยมานั่งคิดว่า ให้เราเล่นได้ไหม เราทำได้ไหม ธุรกิจที่กำไรแต่ ไม่ได้มีนัยยะในในเชิง synergy บางทีเราก็คิดว่าเราไม่ทำดีกว่า บางทีมันกำไรแต่มันไม่มาก แล้วก็ ไม่มี synergy เลย เสียเวลาไปทำเราก็คิดอย่างนั้น การวาง business model ที่ดี มันคือจุดตั้งต้น ในการทำให้ธุรกิจมีความแข็งแรง มีประสิทธิภาพในทางกำไร แล้วก็ มันทน ทนต่อสภาพ แวดล้อมต่างๆ ด้วยการที่ อาร์ เอส เรามีธุรกิจที่ ไม่ได้พึ่งพาช่องทางใด ช่องทางหนึ่ง มากเกินไป ในวันที่มันเกิด สถานการณ์แบบโควิดที่ไม่มีใครคาดคิด ผมว่าหลายๆธุรกิจ กระทบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันเหมือนเอา เอาคนที่รวยที่สุด กับคนที่จนที่สุดไปกั้นหายใจสองเดือนเนี่ยธุรกิจใหญ่ๆ ทั่วโลกล้มกันในระนาดคือมันลำบากมาก แต่พอมัน พอทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ผมว่ามันก็ฟื้นตัว แต่เวลามันฟื้นตัวมันจะฟื้นทีละ sector งั้นการ rebrand ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง เพื่อจะสื่อสาร ให้กับ stakeholder เรา ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าผู้ถือหุ้นนักลงทุนใครก็แล้วแต่ที่สัมผัสกับเราเจอเรา ให้รู้จักเราในในวันนี้ ว่าเรา อาร์ เอส ทำอะไรบ้าง ในมุมการเติบโตเนี่ยณวันนี้เราให้ความสำคัญกับ commerce มาก เพราะผมมองโอกาสทางธุรกิจ commerce มันยังโตได้เยอะ แต่ก็จะเป็น commerce ในรูปแบบที่มันมีความโดดเด่นและแตกต่าง ผมเรียกว่า entertainment คือความผสมผสานระหว่างธุรกิจบันเทิง กับ commerce ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เราไม่ใช่ทำตัวเป็นแค่ trading แต่ Home Shopping ทำตัวเป็น trading เอาสินค้ามาซื้อสื่อ แล้วก็ขายจบ แต่ อาร์ เอส Mall ไม่ได้เป็นแค่ trading เราเป็นแพลตฟอร์มเพื่อ ขายสินค้าในระหว่างที่เราขายสินค้าเนี่ย เรา acquire ลูกค้ามาเป็น Database เอาระบบ เอ ไอ ระบบบริหารฐานข้อมูลมาเพื่อขยายฐาน ไปทำธุรกิจใหม่ๆ ตอนเราทำธุรกิจ เอ๊ะเราน่าจะมีธุรกิจสักธุรกิจนะ ที่ที่ปักหลักแล้วเก็บกินไปเรื่อยๆ แต่ผม ผมคิดปัจจุบันเมื่อสักสิบปีที่ผ่านมาคุณหาธุรกิจอย่างนั้นไม่ได้แล้ว น้อยลงเรื่อยๆ ธุรกิจที่เป็น monopoly สัมปทาน มันก็น้อยลงเรื่อยๆ ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับคู่แข่ง ผมเรียนอย่างนี้ เวลาที่เราทำธุรกิจ ใหม่ๆ และธุรกิจเดิมของเราเนี่ย วันนี้ผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว การที่เราจะอยู่ได้ดีหรือไม่ดี มันไม่ได้มาจากปัจจัยของคู่แข่งเลย มันอยู่ที่เราอะ พัฒนาตัวเองได้ดีแค่ไหน แล้วก็วิ่งตาม ลูกค้า ได้ดีแค่ไหน ผมยกตัวอย่างง่ายๆ วันที่ผมเข้ามาทำคอมเมิร์ซ ปีนี้ปีที่ห้าแล้วเรามีรายได้ สามพัน ล้าน ประเด็นสำคัญคือคนที่ทำก่อนหน้าเราพวกโฮมช้อปปิ้งรายได้เขาก็ไม่ได้ตก มันสะท้อนว่าผมไม่ได้มาเอาเงินของเขาไง ผมมาเอาเงินจากตลาด แต่เราทำของเราได้ดีหรือเปล่า การมีคู่แข่งอ่ะ ถ้ามองในมุมหนึ่งอ่ะ ดี ธุรกิจที่ทำคนเดียวอยู่เรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายมันจะฆ่าตัวเอง มันจะทำให้เรา ไม่มีพัฒนาการ ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วสุดท้ายนานๆเข้ามันจะกลายเป็น เราอยู่กับ comfort zone ซึ่ง การมี comfort zone นั่นน่ะ คือจุดอันตรายที่สุด ของการทำธุรกิจในยุค ปัจจุบัน